นี่คือสำอางเริ่มจะละลายหายไปกับแมสนะคะเจ้าจะไปอาบน้ำแล้ว ก็คือมาไลฟ์แบบนึงก็วันเกิดมาไลฟ์แล้วก็ ก็ถือโอกาสเลยแล้วกันว่าขอบคุณสำหรับ เอ่อทุกเอ่อหลายอย่างเลยอะคือมันหลายอย่างมากแบบว่า ทั้งแบบเรื่องทั้งปาคุกกี้ให้หนูได้ขึ้นในแอปเขาเรียกว่าขึ้นแอป <laughs> ขึ้นอะไรขึ้นปกในแอปเอ้ยขึ้นขึ้นที่ในแอปที่มีหนูเยอะๆอ่ะเออนั่นแหละ ก็ขอบคุณมากๆค่ะเออว่าขอบคุณมากๆจริงๆขอบคุณทุกคนจริงๆไม่ว่าจะน้อยจะมากแค่ไหนคือทุกคนคือ เป็นส่วนสำคัญเป็นถือว่าเป็นทุกคนถือว่าเป็นส่วนร่วมในการทำให้หนูได้ขึ้นอยู่ในแอปนี้นะคะทุกคนขอบคุณมากๆครับเดี๋ยว เดี๋ยวคำขอบคุณที่เอ่อที่มันจะเป็นโพสต์เดี๋ยวมันจะตามมาเร็วๆนี้ <laughs> มันก็ต้องเร็วนี้แหละไม่งั้นหนูจะไม่ได้โพสต์นะเออก็เดี๋ยวจะมาเร็วนี้คือขอบคุณทุกคนมากๆทำไมยังแต่งตัวเรียบร้อยเอา คือมันก็โป๊ไงชุดที่หนูถ่ายลงล่าสุดมันโป๊ไป คือมันก็ยังเขินเออคือก็มันก็อัดอั้นแหละแบบยี่สิบแล้วก็อยากแต่งตัวโป๊บ้างแต่ว่าพอแบบเฮ้ยพอมาใส่ใส่แล้วมันมาอยู่หน้ากล้องมันก็เขินนิดนึงก็แบบนึงดีขอปรับตัวก่อนดีครับน้องๆ เออนั่นแหละก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ทำให้หนูได้ขึ้นอ่ะขึ้นปกแอปขึ้นแอปเออนั่นแหละสักอย่างหนึ่งแล้วก็ขอบคุณที่ทำที่ปาคุกกี้ให้หนูได้ไปขึ้นบิลบอร์ดที่เอ็มควอเทียร์แล้วก็เอ็มโพเรียมนะคะไปถ่ายรูปมาแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูนิดนึงให้ดูเป็น แต่ว่าเดี๋ยวเอาไปโพสต์นะ เดี๋ยวไปโพสต์ในแอป I am นะทุกคน เดี๋ยวนะเปิดให้ดูนะ ไปถ่ายมาหนูตัวเล็กกระตึงเดียวเองแต่ว่าหนูชอบมากต้องขอบคุณพี่ตากล้องนะคะที่พา หนูไปถ่ายนะคะแล้วก็แบบหามุมให้แบบ น่ารัก หนูกลายเป็นแบบ น้องตัวเล็ก <laughs> น้องตัวเล็กคนนี้ ติดเทรนแล้วเหรอขอบคุณครับ เอ็นดูยี่สิบแล้วโปได้ใช่แล้วยี่สิบแล้วโปได้ทุกคนหนูเฝ้ารอเวลานี้มานานมาก <laughs> คือแต่งแล้วก็แต่ว่าแบบพอวันเริ่มจะได้แล้วมันก็เริ่มไม่เขินนะมันเริ่มแบบเขิน เขินนิดนึงแบบด้วยความที่เราแบบเออเป็นคนมีกล้ามใช่ไหมแล้วก็เขินเขินเขินนะเขินนะเข้าใจไหมแล้วแบบสิวขึ้นเนี่ย เออไปเอ้ยบอกไม่ได้คือสิวขึ้นด้วยสองสามเม็ดตรงข้างหน้าเนี่ย อืมนั่นแหละขอบคุณต่อก็ ขอบคุณนะคะที่ ขอบคุณที่แบบอยู่อวยพรเนาะเด็กคนนี้นะคะมาสามปีสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาไม่ถึงสามปีก็ขอบคุณมากๆที่ยินดียินดีเย ลิ้นชอบพันกันนะเดี๋ยวนะยินดีที่ได้รู้จักกับทุกคนนะครับแล้วก็ ขอบคุณที่คอย support กันมาโดยตลอดนะคะแล้วก็ขอบคุณคนที่อยู่มานานแล้วตั้งแต่เริ่มแรกเลยก็ขอบคุณค่ะที่ทนอยู่กับน้องน้องน้องงีคนนี้ได้นะคะขอบคุณมากๆเลย เออแล้วก็อะไรวะพูดอะไรอีกดีโอ้ยตื่นเต้นว่ะ ทุกคนหนูคิดถึงทุกคนมากเลยคือแบบว่าไปเห็นแบบเห็นคลิปที่มีคนตัดอะไรเงี้ยแบบว่า เป็นคลิปที่แบบ ก็งานจับมืออะที่แบบเวลาถ่ายตอนจับมือเสร็จแล้วก็จะเดินไปหาแฟนคลับใช่ไหมอะไรเงี้ยคิดถึงอ่ะคือเออก็แบบบางคนก็ อาจจะไม่อยู่แล้วแต่แบบไม่อยู่แล้วหมายถึงว่าไม่ได้ตาย <laughs> หมายถึงว่าไม่อยู่แล้วคือไม่ได้ตามวงแล้วอะไรอย่างงี้ก็แบบเห็นแล้วก็คิดถึงแล้วก็อยากไปจับมือคิดถึงทุกคนค่ะทุกคนจริงๆแบบว่า เอออบอุ่นดีอะกลับไปดูคลิปแล้วก็ เฝ้ารอจับมือเนาะ อืม ยินดีที่รู้จักทุกคนค่ะดีใจที่รู้จักทุกคนก็เป็นแฟนคลับที่น่ารักแบบนี้ต่อไปนะคะ วันเกิดปีนี้ขอ อย่าตีกันนะแฟนคลับอ่ะ ไม่อยากให้ตีกันเลย ทุกคนหนูอยากให้ทุกคนรู้ไว้ว่าเวลาหนูเห็นแฟนคลับตีกันหนูแบบรู้สึกแย่มากเลยนะทุกคน แบบเวลาจะตีกันก็คิดถึงหน้าหนูเยอะๆนะ แบบหนูไม่อยากเห็นตีกันหนูอยากให้ทุกคนรักกันหนูไม่ชอบเลยเข้าใจไหม โมเอโมเอบีมาก <laughs> หนูฝืนมากทุกคนก็คือคลิปวันเกิดพี่เป้ใช่ไหม วันเกิดพี่เป้ไม่ใช่คลิปวันเกิดหนูที่พี่เป้ลงอ่ะเออมันแบบว่า มันเออมันเป็นโมเอโมเอบีมาทุกคนหนูแบบพี่เป้บังไม่ คือเขาบังคับให้หนูทำไม่เขาไม่ให้หนูกินเว้ยหนูก็เลยต้องทำอ่ะแบบมันฝืนมากเลยอ่ะ ตีเป็นสีสันเฉยๆเออ เราก็ไม่รู้ไงว่ามันสีสันหรือเปล่าว่าเอ๊ะมันเล่นๆกันหรือเปล่าหรือเอ๊ะมันจริงวะอะไรเงี้ยก็อย่าตีกันนะคะรักกันเข้าไว้นะคะแบบเออ ต้องอยู่ร่วมกันเนาะ นั่นแหละก็ประมาณนี้ขอได้ไหมของขวัญวันเกิดปีนี้ รักกันให้ดูหน่อย นะ เราถึงแม้เราจะเอ่อ ชอบกันอะไรคนละอย่างชอบอะไรคนละอย่างแต่ก็อยากให้อยู่ร่วมกันได้นะคะ นะคะเป็น global เป็น global citizen ที่ดีนะคะ คือเราต้องยอมรับเอ่อความคิดเห็นรอบข้างนะคะจะมีคนคิดเห็นไม่เหมือนเราแต่ว่าเราก็ยอมรับนะคะ โอเคนั่นแหละรักกันนะรักกันรักกันรักกันเข้าใจไหม <laughs> มีตีกันด้วยมันมันก็มีอยู่บ้างค่ะพี่ไม่ได้ตีใช่ไหมพี่ไม่ไปตีกับเขาใช่ไหมดีแล้วดีแล้วไม่ต้องตีรักรักกันไหมเออ จริงๆนะซีเรียสนะเรื่องเนี้ยแบบคืออยากให้รักกันคือว่าไม่อยากพูดหลายรอบพูดซ้ำแล้วเนี่ยคือ ขอร้องแบบ ไม่ชอบแบบมันหนักใจนะเว้ยทุกคนคิดไว้เวลาจะตีกันนะคิดไว้นะว่าแบบมันจะทำให้หนูอะหนักใจเว้ย <laughs> จะแบบว่าถ้ารักหนูอย่าตีกันค่อยๆคุยกันเข้าใจไหมครับ โอเคนะ สัญญาได้ไหม นี่แบบออกมาขอร้องเลยขอกันดีๆเลยนะ อืมพอแล้วเรื่องนี้ก็พอแล้วเอาพูดไว้ในละในฐานที่เข้าใจคิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจดีโอเค แฟนคลับไม่ตีกันแฟนคลับจะตีกับงี้ <laughs> ก็มาดิครับ ก็มาทีก็มาดิ เดี๋ยวต่อยหน้าชกเกมเธอขาดเลย เออโอเค จบจบ